วันนี้จะมารีวิวสลามนะคะที่ เอ่อ ที่ ที่ ที่จะเอาไปให้เพื่อนนะคะ แต่เรา ไม่อยากบอกสูตรเท่าไหร่นะคะ คือเราอยากจะเล่นกิจกรรมมากกว่าบอกสูตรเข้าใจเปล่า แต่ว่ามันแบบ ไม่ค่อยมีคนอยากเล่นกิจกรรมของเราใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วพูดถูกเดะเลยใช่ไหม เพราะว่าผู้ติดตามยังไม่ถึงร้อยเลยแล้วจะมาเล่นกิจกรรมอะไร เออ อือฮึ จัดกิจกรรมเราจะแจกสูตรสลาม มั้ง ยังไม่แน่ชัดว่าจะแจกหรือเปล่า อุ๊ย เลือด ไม่เป็นไร รอเล่นมันไม่ใช่เลือดนะคะ โอเค
เราต้องดูให้ทั่วก่อนนะ เห็นได้ยินอะไรเลยอ่ะ
นั่นแหละ ในที่สุดก็เงียบสงบไงไม่มีญาติมากวน
เราอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย
ไม่รู้ดินิทานสักเรื่องมั้ง
บอกไม่ได้หรอว่าเรื่องไหนอ่ะ
เออ นั่นเป็นบ้านขนม นี่น่าจะเป็นเรื่องแฮนเซลกับเกรเทล
ทำไมบ้านทุกหลังสร้างจากของประหลาดอย่างนี้ล่ะ
รู้ไหมพี่โต้เราว่าพวกเราข้ามนิทานเรื่องนี้กันไปก่อนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มันมีแม่มดแม่มดร้าย
อ๋อ
ใช่ มีพี่ชายกับน้องสาว พวกเขาเข้ามาหาบ้านขนม แต่บ้านมันเป็นของแม่มดเขาจะคุมตัวพี่ชายให้อ้วนเพื่อที่จะได้เอามากิน
นายท่องนิทานเรื่องนี้ให้น้องฟังหรือเปล่า